ข้อดีข้อเสียของการจัดฟันใส วันนี้หมอจะเอาตัวเองมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าหมอเนี่ยกำลังจัดฟันใสอยู่นี่เห็นไหม Invisalign ที่หมอทำอยู่นะครับ ข้อดีของการจัดฟันใสนะครับ ข้อแรกที่หมอเลือกเลยนะ ข้อหนึ่งก็คือกินง่าย กินง่ายเพราะว่าเวลาเราจะกินเนี่ยเราจะถอดเครื่องมือออกมา เพราะฉะนั้นเราสามารถกินข้าวได้ตามปกติ หรือแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะปกติมาก ข้อสองคือทำความสะอาดฟันง่าย เพราะเราจะถอดเครื่องมือแล้วก็ไปแปรงฟันไปใช้ไหมขัดฟันได้ตามปกติเลย นี่คือเหตุผล สอง ข้อหลักที่หมอเลือกที่จะจัดฟันใส ส่วนข้อสามที่เป็นผลพลอยได้นะครับ อย่างเช่นทำให้เราพูดชัดขึ้น คืออาจจะเทียบอาจจะพูดชัดกว่าตอนที่เราติดเหล็กทั่วไปนะครับ และข้อสี่ก็คือไม่มีเหล็กเนี่ยคอยมาข่วนแก้มให้เราเป็นร้อนในอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างสะดวกสบาย แต่ข้อจำกัดของการจัดฟันแบบใสหรือว่า Invisalign ที่หมอทำอยู่นะครับ ข้อแรกก็คือค่าใช้จ่ายเนี่ยค่อนข้างสูงเนาะ ถ้าเกิดเป็นเคสยากๆ เคสที่มีการถอนฟันแบบนี้ค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะถึงกับ หก หลักเลย ข้อสองนะครับสำคัญมาก ถ้าใครไม่มีข้อนี้ห้ามจัดฟันใสเด็ดขาดก็คือ คนที่จะจัดฟันใสต้องมีวินัยในการใส่เครื่องมือจัดฟันด้วยตัวเองนะครับ อย่างน้อยวันละ ยี่สิบ ชั่วโมง ใครใส่ได้ ยี่สิบสอง ชั่วโมงก็คือดีมากๆ แต่อย่างน้อยเนี่ยขอวันละ ยี่สิบ ชั่วโมง เพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยก็ไม่เห็นผลนะ เสียตังค์ฟรี หมอเฟยได้รัก จัดฟันที่นี่ไม่มีผิดหวังครับ